มั้งเนี่ย คุณอ่ะไปย้ายก็จีให้
มาเบิ่งเด้อ
สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาวสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะตอนนี้น้องตีก็อยู่ที่บนสันเขื่อนนะคะอยู่บนถนนลอยฟ้าอยู่ที่เขื่อนลำตะคองตอนบนนะคะตรงนี้จะเป็น อ่าที่เรามองเห็นนั้นจะเป็นถนนมอเตอร์เวย์นะคะมอเตอร์เวย์บางปะอินนะคะโคราช เป็นมอเป็นภาพทิววิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆเลยนะคะเป็นวิวที่สวยจริงๆนะคะทุกคนนะคะบรรยากาศก็ดีดีนะคะนะคะ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำเรือนลำตะคองตอนล่างนะคะทุกคนตรงนั้นนะคะอันจะเป็นวิวภูเขา วันนี้เป็นฟ้าเป็นมืดมืดครึมๆนะคะหรือว่าเป็นแบบเป็นหมอกนะคะ นะคะบรรยากาศส่วนนี้ก็จะเป็นกังหันลมใหญ่ยักษ์มากๆเลยค่ะใหญ่มากๆวันนี้มีลมกังหันลมปิดเสียงดังเสียงกังหันลมน้องสาวยังพูดว่า อ่าพัดลมยักษ์นะคะ <laughs> ทุกคน เพราะว่าเสียงดังมากเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งการผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่ที่ประเทศไทยนะคะทุกคนตรงนี้นะคะ เป็นอ่าจะมีผลิตกระแสไฟฟ้าแบบพลังงานน้ำผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานลมนะโดยใช้กังหันลมนะคะอยู่ที่เมืองไทยเพิ่นอ่าเทคโนโลยีเพิ่นทันสมัยมากๆนะคะดัดแปลง สิ่งแวดล้อมจากธรรมชาติมาเข้าใช้ในชีวิตประจำวันของคนเรานะคะ นะคะ ก็คือได้ทั้งลมได้ทั้งน้ำนะคะ ผลิตเองนะคะผลิตเองใช้เองนะคะ สิ่งผลิตสิ่งหนึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะตรงนี้นะคะส่วนตรงนี้อุ้ยสวยมากๆเลยนะคะจะมีราวกั้นนะคะกันกันนักท่องเที่ยวหรือว่ากัน มันเป็น ตกนะคะทุกคนจะเป็นอ่างเก็บน้ำที่ลึกมากๆเลยแต่ว่าเป็นอ่างเก็บน้ำที่สวยจริงๆเลยนะคะ นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะคะวันนี้ ถอดรองเท้าเด้อ
พัดลมใหญ่
อืม โอ้ยแล้วสิเอาภาพนิ่งดิ
ในความฝันของก็เป็นจริงที่ว่าเราบ่เห็นเห็นแต่อยู่ในโทรทัศน์ เคยเห็นแต่คือ แต่ว่าเขื่อนอยู่บ้านเราก็ มีบ่ต้องมีแหละเนาะ
อาจสิมีอาจสิบ่มี
มีแต่ว่า บ่รู้ผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่ผลิตจั่งใดอยู่เขื่อน แต่ว่า เคย ว่าเราเห็นเป็นครั้งแรกเนาะ
อืม
อยู่ประเทศตัวก็ต้องมีแต่ว่าเราบ่มีบ่มีโอกาสได้ไปเลาะลิ้นจักเทื่อนะบ่มีผู้พาไปซื่อ บ้านบ้านเพิ่นงามงาม หนทางเพิ่นก็สุดยอดเลยพู้นน่ะ หนทางเพิ่นเพิ่นก็คักคัก หนทางตัวนี้แม่นตัวเราขึ้นมาหั้นหวะ
แม่นแม่นตัวนี้แต่ แต่ตัวนี้นี่สิบ่แม่นพู้นตัวข้างหลังน่ะแม่นตัวนี้แต่เส้นเดียวกันเส้นเดียวกัน
มันเส้นเดียวกัน
อืมเส้นเดียวกัน อันนี้จะเป็นมอเตอร์เวย์ทางด่วน บางปะอินนครราชสีมา
แม่เบิ่งอยู่ว่าฝั่งนั้นเป็นแบบ ฝั่งนั้นเป็นประเทศลาวเด้อเมื่อกี้นี้ก็
<laughs> อันนี้เป็นเขื่อนลำตะคองฝั่งนั้นก็ไทยคือกัน
อันนี้อันนี้เป็นคลองวะนี่
อ่างเก็บน้ำบ่อ่างเก็บน้ำลำตะคองชื่อ เนาะหอบบ่เนาะ <laughs> เหงื่อออกแล้วมั้งเนี่ย ก็คุณอาจจะย้ายเออที่
ไกลฮอดพัดลมใหญ่เลย
เสียงน้ำเสียงลม
โอ้ ลมใหญ่บักกะหลายเลย ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปกับพัดลมใหญ่ก่อน ตอนนี้เขาก็ฮอดที่ว่าพัดลมใหญ่ ก็หลายเลย เดี๋ยวนี้ยังเกาะกัง
กังหันลม
กังหันลม
เออ
ว่าเขาเอิ้นสั้นๆแต่บ้านนอก ลมใหญ่ เดี๋ยวตัดออก นะทุกคน ตามมาดูกันนะ
ใหญ่เท่ากันหมดนั่นล่ะ
ตั้งแต่ว่าโตอยู่ไกลอยู่เนาะ
เอออยู่ไกลอยู่ไกลซื่อ
ไกลอยู่ไกล
ย่างไป
นี่เมตรยี่สิบสอง สามสิบสี่ สี่อันสามสิบห้าอัน เป็นอัน กระแสไฟฟ้า แบบลมพัดนี่ว่ะ
อืมก็คือพัดลมลมพัดใบพัดแล้วบ่แล้วมันก็จะปิ้นเป็นพลังงานกระแสไฟฟ้าลง
อ่ะแล้วตัวอยู่น้ำกันต่างหาก
อันอยู่น้ำกับผลิตกระแสไฟฟ้าต่างหากอีก
ตัวอยู่น้ำต่างหาก
อืมอันนี้ต่างหาก
ดีใจ อย่าลืมถ่ายให้เขาเป็นที่ระลึกเลยเด้อ
เออ
ทำไมตรงนี้แม่งขับดีกว่าตรงนู้นอีกอะ
อ่าลมพัดแหงขนาดละ เออได้อยู่
เฮ้ยเข้าไปใกล้พัดลมใหญ่
ไปก็ไปตัว
ไปใกล้พัดลมใหญ่ดีไป
ไปปั่นไป
เจ้ามา อะไรทางเจ้ามาก่อน เจ้ามาทาง เจ้ามาทางหัว
ใจมัน ได้ ยิ้มดิดู งามหลาย โอเค ก็นะคะทุกคนนะคะบรรยากาศสุดยอดมากเลยนะคะ อยู่ที่ข้างบนเขื่อนนะคะลมพัดเย็นเย็นนะคะลมพัดแรงมากเลยนะคะ ทุกคน บรรยากาศวิวก็สวยบรรยากาศก็ดี เอาเอาไป ยอดนะคะ
แผนที่ไว้นี่
น่าจะ
เออเรื่องประวัติ เสียงลมอะค่ะ
อืม เสียงกังหันลมปิ้น
แต่โนนั้นหน่วยภูอ่ะ
เออแมน
สูงแล้ววะนี่
อยู่นี่สูงกว่า
อยู่นี่สูงกว่า
อืมอยู่นี่สูงกว่า
อันนี้เพิ่นเอิ้นภูอีหยังเจ้าฮู้อยู่อ่ะ
บ่รู้ <laughs> เขาใหญ่มั้งอันนี้น่าจะเป็นเขาใหญ่อันอันนี้บนสันเขื่อนเพิ่นเขื่อนเอิ้นเขื่อนลำตะคองแต่ว่าเขาภูเขาอีหยังบ่รู้อยู่นี่บ่มีชื่อติบรรยากาศสุดยอดเลยว่ะ
อ๋อเลยบอกโอ้ยชื่นใจบรรยากาศดีหลายประสาทปูนอนลิ้นเด้เนาะถ้ามุมนี้ให้ได้บ่
ได้
เป็นกลางลมหลายๆนี่นะ
เออพู้นไปสิได้หลายอันนี้ได้สามสี่เครื่องพุ่นนั่นล่ะมุมสุดพุ่นก็สิได้หลาย
มาน้อย
<laughs> เป็นตาสั่งแท้ <laughs> มันเป็นตาสั่งแท้ไปบ่ปั่นเส้นบ่ไปสิเส้น
ว่าพัดลมใหญ่อันหนึ่งสองอันเข้ามาในนี่มีแห้งหลายได้กินอากาศนี้แล้วคิดฮอดหาบ้าน เอาขี้โคกมาเด้อ
บ่ได้
ให้กลับ
เออ
อุ้ยกระจก โอ้เลย ว้านกภูเขาตัวนึงงามงาม นั่นนั่นนั่น เป็นจอมอยู่นะ
เออ
นั่นนะตัวนั้นน่ะงามนะ
เออเป็นจอมคืออั่น คืออิหยังเกาะ คือภูเขาไฟเนาะ
โอ้แม่นแหละคล้ายๆแบบจอมภูเขาไฟ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ งาม งามสุดงามสุด
โอ้ยเกาะขา อันนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะ
เออสถานที่ท่องเที่ยวเลยล่ะ
นะตะกอง
เป็นที่ท่องเที่ยว
ชิเบา ทุกคนตอนนี้ทำมาฮอนเมืองที่ทึกใจหลาย สุดยอดเลยความงาม ภูเขาไฟ คล้ายๆคือภูเขาไฟแต่จักเอิ้นภูเขาอีหยังก็บ่ฮู้ ภูอีหยังก็บ่ฮู้ สถานที่หม้องนี้น่าเที่ยวหลายเด้อ พากันมาเลย อากาศก็ดี คุณหาเริ่มคิดฮอดหาบ้านแล้วเด่น ไปเมื่อ ยังอยู่แฮงคิดฮอดหาเฮือน
ตาม
หมานี่สะออนตาอันเดียวนี่ล่ะเจ้าเอ้ย ลมนี่นะใหญ่แค่ใหญ่ว่า ตาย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  ถ่ายไปให้เขาหลายๆเด้อ เจ้ามาประเทศลาวนะ งามแท้งามว่า เอาละ เจ้าเจ้าตัดต่อสักกันเอง
เออเออตัดเอง
เกิดมาหากก็เคยพบเคย ตายตายพัดลมอหย่างใหญ่แท้ใหญ่ว่า
<chuckles>
เว้ามาละ
ขันเขี้ยวดิ
เนี่ยเนี่ย มึงเนี่ย อันสิเว้าเลยยังเห็นแต่ความงามพัดลมกับ โอ๊ยพัดลมอหย่างใหญ่แท้ใหญ่ว่าเกิดมาบ่เคยพบเคยพอเคยเห็น ใจแข็งจะพัดลมนี่แหละใหญ่แท้ว่า ลมนี่ก็บ่ฮู้
<chuckles>
เร็ว เร็ว โอ้ย
อ่ะมา
เป็นครั้งแรกที่ได้มา งามที่งามว่านะทิวทัศน์นี่นะ ยอมรับว่า เห็นแล้วเพิ่นเว้า มาเบิ่งเด้อหนทางบ้านเพิ่น ขนาดอยู่เทิงภูนี่นี่ ขนาดอยู่เทิงภูยังบ่ได้เยี่ยมฮอดคลินิก จอมภูจอมภูท่าจอมภู ไอ้กบ ไอ้กบแม่เพิ่นภูอีหยัง
เขาใหญ่
เขาใหญ่
เออ
จอมคล้ายคือภูเขาเขาไฟนั่นนะ เขาใหญ่
ซื้อเขาใหญ่
ใครพาเที่ยวมันก็จะคือ
ซื้อเขา
สุดยอดเลยเด้อทิวทัศน์น่ะ มาเด้อมาเด้อพากันมาลิ้น ทิวทัศน์งามหลาย นะ สุดยอด วันนี้มาฮอดนี่ก็ฮอดเวลาเฮาเมือแล้ว เอาไว้เจอกันคลิปหน้า วันนี้สบายดี
เออ